ท่านผู้ชมครับสมาคมสายการบินประเทศไทยมุ่งหน้าสู่การบินยั่งยืนนะครับพร้อมเปลี่ยนผ่านสู่เป้าหมาย Net Zero ขณะที่ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็เตรียมออกกฎบังคับให้สายการบินมีการเพิ่มสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงอากาศยานที่ยั่งยืนนะครับ ทางสมาคมสายการบินประเทศไทยร่วมกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยจัดงาน Thai Aviation Sustainability Day สองพันยี่สิบสี่ นะครับนำเสนอวิสัยทัศน์กลยุทธ์และความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero นะครับในภาคการบินภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับทางคุณพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถนายกสมาคมสายการบินประเทศไทยท่านก็กล่าวนะครับว่าอุตสาหกรรมการบินของไทยให้ความสำคัญถึงการเตรียมความพร้อมด้านความยั่งยืนพัฒนาและผลักดันให้อุตสาหกรรมก้าวหน้าไปข้างหน้าภายใต้กรอบความยั่งยืนนะครับรวมถึงพัฒนาเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือ ซาฟ ซึ่งเป็นการใช้พลังงานทางเลือกเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนจากภาคการบินที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางทั้งภาครัฐและเอกชนครับ
ส่วนนี้เป็นสิ่งที่ สายการบิน ต้องเรียกว่าทุกๆสายนะครับ ยอมรับในการที่จะ ใช้น้ำมันทางเลือกอันใหม่นะครับ หรือว่า เอส เอ เอฟ นะครับ เพื่อที่จะ นำมาใช้ในการปฏิบัติการบินต่อไปในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะ ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่อง สภาวะเรือนกระจกที่เราจะต้องร่วมกันดูแลต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็มี เป้าหมายที่แน่ชัดนะครับ ในเรื่องที่จะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับ
ขณะที่ทางด้านของคุณสุทธิพงษ์คงภูลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยท่านก็ระบุนะครับว่าทางสำนักงานอยู่ระหว่างการทำกฎระเบียบข้อบังคับโดยในระยะแรกจะกำหนดให้สายการบินใช้น้ำมันซาฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และจะค่อยๆเพิ่มสัดส่วนนะครับคาดว่าจะมีการออกกฎเกณฑ์ในปีหน้าและมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ก็เลยสรุปกันมาในเบื้องต้นครับว่าในปีสองปีแรกเนี่ยเราใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยเราจะค่อยๆขยับสัดส่วนเป็น สามถึงห้า ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับก็ยังก็ยังต้องปรับไปอีก
สัดส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะเริ่มใช้ได้หรือว่าจะเริ่มมีข้อบังคับเมื่อไหร่คะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดว่าน่าจะเป็น ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยตามแผนนะครับก็น่าจะเป็นปีหน้านะครับ
ขณะที่ทางด้านของคุณพุทธิพงศ์ก็ยอมรับนะครับว่าการใช้น้ำมันซาฟเป็นต้นทุนที่แพงกว่าเชื้อเพลิงปกติถึง สาม เท่า ดังนั้นการค่อยๆทยอยเพิ่มสัดส่วนถือเป็นแนวทางที่ดีเพื่อให้สายการบินบริหารจัดการต้นทุนได้นะครับอย่างไรก็ตามยังคงคาดหวังว่าภาครัฐจะมีมาตรการออกมาสนับสนุนซึ่งจะช่วยลดต้นทุนส่วนนี้ลงเพื่อให้สายการบินเดินหน้าบรรลุเป้าหมาย Net Zero ต่อไปได้ครับ